ทีนะครับวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ตึก เอส วาย เค นะครับข้างปั๊มเชลแยกขามีโออำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าอาคารอีกหนึ่งจะโดนหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาอย่าให้นะครับอีกอาคารหนึ่งเนี่ยโดนด้วยเลยนะครับ แต่ว่าตึกด้านหลังเนี่ยนะครับ ถล่มลงไปแล้วนะครับ อาคารนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าว่าจะจะอยู่ไหมนะครับ แสงเพลิงด้านไหนนะครับ ไม่รู้ระดับไหนเลยนะครับแดงแจ๋เลยครับทุกคนนะครับ ขอให้ควบคุมเพลิงได้ไวๆเป็นกำลังใจให้เจ้าที่ทุกท่านทุกนายครับทุกคนโห ดูดิ โหควันนะครับเต็มเลยนะครับดำปีเลยนะครับด้านในผมก็ไม่รู้ว่า เขาขายอะไรเกี่ยวกับน้ำมันไฮดรอลิกอะไรนี่หรือเปล่านะครับ อีกอาคารหนึ่งภาวนาขออย่าให้เป็นอะไรเลยนะครับ อีกอาคารหนึ่งภาวนาขออย่าให้เป็นอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่ข้างตึกไอ้ข้างข้างตูเนี่ยร้อนมากเลยครับ ร้อนมากเลยครับ
ข้างในปั๊มไม่มีรถดับเพลิงมาจอดเลยวะน่ะ
ร้อนร้อนจริงครับทุกคน นะครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าทีด้วยนะครับวันนี้ฮะอยู่ระวังเตรียมตัวชุด
ตัวตัวหนึ่งยี่สิบสามต่างระดับมับคา
โอ้ขอให้ขอให้ ดับเพลิงได้ขอให้ดับไวๆนะครับ โอ้ทางไหน คน เรามีบ้านไก่เคียงแล้วโอ้ยลูกไฟลุกเลย
ทราบศูนย์หนึ่งยี่สิบสามต่างระดับมาบข่า
ไฟลุกเลยครับ
สูงยองศูนย์แปดสองหนึ่ง
ช่วยกันแชร์ไปครับทุกคนแชร์ให้หน่อย
อยู่บนต่างระดับมาบคาเนี่ยมองเห็นชัดมาก
แชร์หน่อยคนแชร์หน่อยนะครับคนละแชร์สองแชร์แชร์อีกหน่อยแชร์หน่อยทุกคนนะครับ เพื่อมีใครมาสนับสนุนเรานะครับ ผมไม่รู้เขาขอหรือเปล่านะ เอามาอยู่ครับทุกคนเอามาอยู่ ขอ ฝนน่าจะตกนะ เอาช่วยกันแชร์ไปครับ ขอบคุณงานป้องกันเทศบาลนครระยองขอบคุณอาสากู้